ข้อควรระวังของคนยิงโฆษณาบนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยิง ad รัวๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยิง ad บน Facebook TikTok Google และ YouTube ต่างๆ ก็ตามนะจ๊ะ วันนี้คุณรู้ยังคะว่าสรรพากรเองอะค่ะเขามีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่ากฎหมายภาษี e-service นะคะ มันจะมีผลกระทบกับคนที่ยิง ad โฆษณาทั้งหลายเลยค่ะ จริงๆอะค่ะกฎหมายฉบับนี้เขาต้องการจับพวกแพลตฟอร์มต่างชาติที่มาให้บริการออนไลน์ในประเทศไทย แต่เราต้องยอมรับนะว่าปัจจุบันวันนี้พวกเราอยู่ในโลกของออนไลน์ใช่ไหมคะ และบริษัทต่างชาติพวกนั้นก็เข้ามามีผลกระทบเพราะว่าเรายิงโฆษณากันรัวๆแต่ในการยิงโฆษณารัวๆตรงนี้ค่ะสรรพากรเขาเลยออกกฎหมายฉบับนี้มาพอออกกฎหมายฉบับนี้ค่ะมันเริ่มมีผลนะคะบังคับใช้เมื่อ 1 กันยา 2564 ที่ผ่านมาค่ะแต่คุณเชื่อไหมพอมีผลบังคับใช้ปุ๊บค่ะรายได้นะตั้งแต่ตอนตุลา64 นะคะถึงตอนมีนา 65 เนี่ยค่ะสรรพากรสามารถนะคะได้เงินนะคะจากเม็ดเงินตรงนี้ถึงหลัก 4,000 กว่าล้านบาทแต่ที่น่าตกใจคือเรื่องของค่าโฆษณาบนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะสร้างรายได้ได้ถึง 2,000 กว่าล้านบาทจากยอด 4,000 กว่าล้านแสดงว่าถนนทุกสายจะมุ่งไปมองใครคะคนที่ยิงโฆษณาบนโลกออนไลน์และที่น่าตกใจคือข้อมูลนะคะในการยิงโฆษณาต่างๆพวกนี้จะเก็บไว้ถึง 5 ปีค่ะสมมตินะวันนี้น้องน้ำยิง ad ค้าขายรองเท้าออนไลน์ต่อเดือนต้องเสียค่า ad ถึง 1 ล้านบาทแล้วน้ำเองก็ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีแต่ในการยิง ad 1 ล้านบาทของน้ำเนี่ยยิงมาทุกเดือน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 นะคะเป็นเวลา 5 เดือนก็เสียค่ายิง ad ไปที่ 5 ล้านแล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีอ่ะมีการใช้ข้อมูลตรงนี้ค่ะเข้ามาอาจยิง ad 1 ล้านเขาอาจจะมองว่าวันนี้คุณมีรายได้มาอยู่ที่ 1 ล้านต่อเดือน 5 เดือนที่คุณยิงคุณได้มาที่ 5 ล้าน 5 ล้านตรงนี้ค่ะด้วยความที่ว่าสินค้าหรือบริการตรงนั้นอะที่ขายอะไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม 5 ล้านหักล้าน8เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มออกไปแสดงว่า3 ล้าน 2คือสิ่งที่ต้องมาเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับทางกรมสรรพากร3 ล้าน 2คูณ VAT 7% นะคะจะต้องเสียค่า VAT ถึง 224,000 ด้วยความที่ว่าน้ำอยู่นอกระบบภาษีอะค่ะก็อาจจะมีเรื่องของเบี้ยปรับ 2 เท่านะสมมติเจอเบี้ยปรับ 2 เท่าก็เป็นเงิน 448,000 นอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องของเงินเพิ่มที่เดินทุกเดือนนะคะ 1.5% ต่อเดือนเป็นเงิน 3,360 ต่อเดือนที่เดินทุกเดือนนะคะและเมื่อรวมนะคะยอดภาษีทั้งหมดนะภาษีเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะคะไปเสร็จแล้วอาจจะต้องเสียภาษีถึง 896,000 บาทนะจากตอนแรกอะภาษีมูลค่าเพิ่มเพียงแค่ 24,000อ่ะนี่คือสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับน้ำในอนาคตได้ และนี่ค่ะเป็นสิ่งที่พวกเราอะค่ะ ที่เป็นคนที่ชอบยิง ad โฆษณาต่างๆจำเป็นต้องรู้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดอะค่ะมาเสียเงินจำนวนมหาศาลนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน ถ้าเราอะค่ะอยากได้รับสาระความรู้ดีๆอะค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ